หน่งสำคัญเนี่ยมันต้องมีตั๋ว ความหมายของตั๋วก็คืออ่ามีมีคุณงามความดีเจ้านายเห็นนะครับรวมถึงความหมายในทางลบก็คือ นะต้องมีสังกัด นะครับนะหรือว่าบางครั้งอาจจะต้องมีตังมีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าความหมายในทางดีก็คือว่า ตำรวจคนไหนจะเป็นใหญ่เป็นโตได้เนี่ยมันต้องเป็นลักษณะออยู่ในสายตานายเด็กนายนะครับไอ้พวกที่ออกทีวีทั้งหลายเนี่ยเห็นทุกวันทุกวันจ้อจ้อเห็นไม้งับไม้อยู่เนี่ย ไม่มีโอกาสได้ขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตหรอก นะครับยกเว้นว่าเป็นใหญ่เป็นโตแล้วเนี่ยถึงมาออกใหม่ผมยกอย่างอย่างพี่โจ๊กเนี่ย นะครับแกแกก็สมัยก่อนแกก็มีตั๋วมีอะไรต่างๆนะครับมีเจ้านายดูแลเพราะแกมีผลงานนะครับแต่ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าพี่โจ๊กออกทีวีบ่อยๆแล้วจะได้เป็นใหญ่เป็นโตไม่เกี่ยวนะ ไอการออกทีวีเนี่ยมันหลังจากเป็นใหญ่แล้วนะอันนี้ก็ฝากไว้ว่าบางคนเราเห็นโอ้ยตำรวจคนนี้ออกทีวีบ่อยนะให้สัมภาษณ์ทุกคดีเลย นะครับนะนะคดีสำคัญก็เห็นแต่คนเนี้ยนะทำไมไม่ได้ขึ้นผู้บัญชาการทีทำไมไม่ขึ้นผู้การนะครับไม่เกี่ยวนะครับตำรวจเขาไม่ได้ดูอย่างเขาดูเจ้านายสนใจคนไหนอ่านะครับตั๋วใครอย่างนั้นมากกว่า นะครับนะไม่ใช่ความดังความเด่นอะไรไม่เกี่ยวนะ ไม่มีผลนะครับต่อต่อต่ออาชีพตำรวจอันนี้ที่ผมถามมานะเพราะฉะนั้นใครจะเป็นใหญ่เป็นโตได้มันก็ต้องมีตั๋ว นะครับมีเส้นมีมีผู้บังคับบัญชาดูแลคอยประคับประคองนะครับเขาเรียกอะไร เอ่อเขาเรียกอะไรมีทั้งเพื่อนมีทั้งพี่อะไรทำนองนี้ นะครับนะนะฮะนะครับเข้าใจนะคนบางคนยศใหญ่ๆโตๆไม่ได้ว่าจะได้ขึ้นผู้บัญชาการผู้การนะ นะครับนะออกทีวีให้สัมภาษณ์จับคดีนั้นคดีนี้ไม่ไม่เกี่ยวมันดูได้ว่าเจ้านายเนี่ยเขาดูแล้วมีมีตั๋วมีอะไรไหมล่ะ มีสังกัดไหมแค่นั้นแหละง่ายๆอันนี้คือให้ความรู้กัน นะครับ ก็กลับมาครับอืมนะครับตอนนี้ก็หลายวัดหลายวาก็เริ่มมีปัญหาปัญหากันอะไรกันเยอะแยะ นะครับนะครับวัดที่น่าสนใจก็คือวัดพระบาทน้ำพุ นะครับนะก็วัดวัดดังหลวงพ่อแกก็เดินสายเลี่ยรายไปทั่วราชอาณาจักร ก็เป็นวิธีการหาเงินหาทองเข้าวัดที่แปลกๆ นะครับปกติพระก็ต้องบิณฑบาตอยู่ในบริเวณวัด แต่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยหลวงพ่อท่านเป็นคนขยัน ใช้คำนี้แล้วกันนะขยันนะไปเรี่ยรายทั่วทั่วราชอาณาจักร โดยอ้างว่ามีคนป่วย โรค เอช ไอ วี อะไรต่างๆก็ว่ากันไปรักษาคนก็เป็น กลยุทธ์ในการเรี่ยรายของท่าน ส่วนจะผิดหรือถูกก็ต้องรอศาลตัดสินรอ มหาเถระ นะครับนะก็เป็นบทเรียนสำหรับพระ นะ ที่ชอบเรี่ยรายก็ดูหลวงพ่ออลงกตไว้ว่า ตอนนี้ก็ถูกตำหนิถูกสังคมตั้งคำถามเยอะแยะ ส่วนท่านจะผิดหรือถูกอันนี้ผมก็คงไม่ใช่ศาลเตี้ยนะครับแต่ว่าก็ถูกตำหนิ นะทำให้ภาพลักษณ์สงฆ์ก็ได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นก็ต่อไปก็คงจะไม่ค่อยมีแล้วมั้งประเภท ถือบาตรถืออะไรไปตามตลาดนัดตามห้างเรี่ยรายนะอะไรต่างๆอาศัยความศรัทธาความสงสาร เอาคนป่วยเอาหมาแมว อะไรต่างๆมาเป็น กุศโลบายหรือว่าเป็นข้ออ้างในการหาเงินหาทองเข้าวัด หรือเข้าส่วนตัวหลวงพ่อก็แล้วแต่เนี่ยต่อไปผมก็คิดว่าไม่มีละ <coughs> ดีนะ มีข่าวหลวงพ่ออลงกตนี่ดีมันทำให้สังคมเห็นเลยว่าเออเฮ้ยต่อไปอย่าทำแบบนี้นะ นะครับต่อไปอย่าทำแบบนี้ว่าพระเจ้าอย่าทำอย่างนี้นะครับอะไรที่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ก็ต้องหยุด นะครับนะเป็นพระตื่นขึ้นมาก็ต้องไปบิณฑบาต มีเวลาก็ต้องเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไม่ใช่ไปเดินสายเรี่ยรายตามห้างตามตลาดนัดผมว่าจบเลยนะผมมองในแง่ดีว่าตัวอย่างของคดีของหลวงพ่ออลงกตเนี่ย มันต่อไปจะไม่มีพระทำแบบนี้แล้วขึ้นป้ายคัดเอา อะไรต่างๆจะจบไป นะอินฟลูเอนเซอร์คนดัง นะครับใครก็แล้วแต่นะครับจะมารับบริจาคแทนวัดแทนหลวงพ่อคงไม่ได้แล้ว ดีครับ ถ้าเรามองในแง่ดีมันจะได้จบสักทีนึงทุกวันนี้อินฟลูเอนเซอร์ในการที่มานะรับบริจาคมันเยอะแยะมูลนิธินี่เกลื่อนมาเลยผมผมทราบว่ากระทรวงมหาดไทยกำลังจะแก้กฎหมาย นะครับนะสำนักพุทธก็จะแก้กฎหมายนะครับคือต่อไปพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่จะมาวันๆโพสต์ เฟซบุ๊ก ใส่หมายเลขบัญชี ผมว่าต่อไปก็จะหายไป นะครับเพราะมันเป็นช่องทางในการที่จะไปหาเงินหาทองในทางที่ไม่ชอบ นะครับเอาชื่อวัดมาหากินอย่างเมื่อเช้าเนี่ยพ่อมดดำนะท่านสุชาติสสแปดริ้วบ้านเดียวกับผมเนี่ยก็บอกนะมันก็เอาชื่อวัดชื่ออะไรมาหากิน เอาชื่อหลวงพ่อบ้างชื่ออะไรต่างๆนะครับหลวงเจ้าอาวาสก็ยินยอม นะครับวัดก็ยินยอมให้ คนบางคนเอาชื่อไปหากินไปรับบริจาคพอได้มาแล้วก็เป็นไง นะครับเอาเงินไปทำอะไรต่างๆที่มันดูแล้วอาจจะไม่ตรงวัตถุประสงค์ของคนบริจาค นะครับมันก็เป็นช่องทางในการทำมาหากินสร้างความร่ำรวยโดยอาศัยความศรัทธาโดยอาศัยเขาเรียกอะไรความสงสาร นะครับความสงสารความศรัทธาเอาหมาแมวเอาคนเจ็บคนป่วยนะครับเอาทหารมาหากินบ้าง นะครับนะอะไรต่างๆเนี้ยมันก็ใช้เป็นช่องทาง <coughs> นะในการหารับบริจาคเพราะต่อไปผมว่าคนบริจาคก็จะน้อยลง นะครับแล้วก็เขาก็จะแก้กฎหมายต่อไปการจะทำแบบนี้ก็ยากขึ้นจะบริจาคเป็นเงินสดก็ไม่ได้ต้องสแกน คิว อาร์ code ต้องโอนเงิน คือมันเป็นช่องทางอ่ะ หลายๆคนก็บอกดีนะบริจาคนะเอาเงินไปให้ทหารเอาเงินไปให้คนป่วยเอาเงินไปให้หมาแมวคนป่วยเป็นมะเร็งดีนะดีครับ ถ้ามีเจตนาดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วมันเริ่มจะแรกๆก็ ทำเพื่อทำเพื่อสาธารณกุศลพอนานเข้ามันก็ไงเงินเยอะ มันก็ต้องกักไว้เจ็ดสิบสามสิบบ้าง อะไรบ้างนะครับอืมนะฮะเออนะครับนะครับว่ากันไปนะครับ นะนะครับมาเอ่อไม่มีเสียงเลยครับ ทาง แอปฟ้าไม่มีเสียงนะครับมีไหมครับ มีเสียงหรือเปล่าครับมีบางคนบอกไม่มีเสียงจริงไหมฮะ อืมจริงไหมครับ เสียงชัดไหมครับช่วยส่งสัญญาณนะครับ มีบางคนไม่มีเสียงนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไง นะครับมีไหมครับ ช่วยแจ้งผลการรับฟังด้วยครับ กำลังให้อ้าวชัดนะทางนี้ชัดอ่าชัดอ้าวเดี๋ยวครับยังไงนะฮะเดี๋ยวดูดิอืม เดี๋ยวดูดิมีเสียงไหมนะเดี๋ยวครับเราก็งงนะบางคนก็บอกไม่มีเสียง เดี๋ยวดู อืมมีเสียงไหมฮะ
เออนะครับ
ก็มีเสียงนะ
ว่ากันไปนะครับ นะนะครับ
น้องน้อยบอกไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเลยครับ
เสียงชัดเจนนะครับ
ทาง แอปฟ้าไม่มี
นะครับเออเออนะครับนะครับเราก็บางคนว่าอาจจะหูไม่เหมือนกันนะครับมันมีหลายอย่างนะครับบางคนก็หูดี บางคนก็หูมีปัญหาบางคนก็หูหาเรื่อง <laughs> ไม่เป็นไรครับบางทีจัดรายการนะทุกคนชัดเจนดีมีบางคนบอกไม่ได้ยินอันนี้ก็ต้องกราบกราบขอโทษด้วยนะครับแหมนะครับ แต่ <coughs> กราบขอโทษด้วยบางคนมาหูก็ไม่ดีบางคนโทรศัพท์ไม่ดีสัญญาณไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับ ทำมาคนจัดรายการก็ตกอกตกใจนะครับ <laughs> นะครับนะเออนะลง นะเราก็ไม่รู้อะไรยังไงนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ดูแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของกรมสรรพากรตอนนี้ก็ออกระเบียบแล้ว ใครจะบริจาคให้วัดอะไรต่างๆเนี่ยครับต้องสแกน คิว อาร์ Code ต้องเอาเงินเข้าบัญชีวัด นะครับแล้วก็จะเด้งไปสรรพากรทีเดียวเลยนะครับเพื่ออะไรเขาเรียกอะไรป้องกัน นะครับป้องกัน การหาประโยชน์ นะครับนะป้องกันการหาประโยชน์นะฮะ นะครับทุกวันนี้ก็มีการบริจาคเงินปีอะไรต่างๆเอ่อเยอะแยะไปหมดนะสรรพากรเขาก็ต้องมีมาตรการ นะครับนะครับดีครับตั้งแต่หนึ่งมกราปีหน้า นะครับนะใครจะบริจาคเข้าวัดเข้าอะไรต่างๆจะไปหักภาษีภาษีอะไรต่างๆนะครับนะ เนี่ยหนึ่งมกราใบอนุโมทนาบัตรกระดาษลดหย่อนภาษีไม่ได้อีกแล้วสรรพากรแจ้งสำนักพุทธบริจาควัดต้องใช้เป็น e-donation ก็คือสแกน คิว อาร์ code อย่างเดียว นะครับดีครับผมว่าดีนะฮะนะครับจะป้องกันพวก <coughs> นะครับรับจ้าง รับจ้างหาเงินเข้าหลวงพ่อไม่ใช่รับจ้างหาเงินเข้าวัดนะ เพราะดูจากข่าวคดีพระอลงกตเนี่ย นะครับคนที่เขาไปไลฟ์สดหาเงินเนี่ยเขาบอกหาเงินเข้าหลวงพ่อไม่ได้หาเงินเข้าวัด ถ้าเกิดสมมติรับจ้างหาเงินเข้าหลวงพ่อนี่ก็น่าจะต้องเสียภาษีนะ เพราะถือว่าเป็นรายได้พึงประเมินนะผมว่านะเพราะว่าไม่ได้หาเงินเข้าวัด นะครับนะมันไม่ใช่ลักษณะมันเป็นลักษณะเป็นธุรกิจหรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะ นะครับเขาบอกว่าเขาไปหาเงินมาเนี่ยหาเงินให้หลวงพ่อไปใช้ หลวงพ่อจะไปใช้ทำอะไรก็ได้เข้าวัดก็ได้อ่ามูลนิธิก็ได้สร้างสนามบอลก็ได้ ช่วยเหลือคนป่วยก็ได้มูลนิธิสี่ห้ามูลนิธิ นะครับ เราจ้างคนไปหาเงินเนี่ยมันก็ต้องเสียภาษีนะเหมือนผมเนี่ย นะครับผมรับจ้างว่าความก็มีเป็นที่ปรึกษากฎหมายก็มีนะครับรับจ้างสัญญาก็มีสอนหนังสือก็มีเนี่ย นะครับนะมันก็ต้องเสียภาษีนะทีนี้ใครมารับจ้าง หลวงพ่อไลฟ์สด <coughs> สมมุตินะสมมุติเป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริง ถ้ามันมีสมมุติมีการไปนะหลวงพ่อบอกอ้าวอ่าหมอบีช่วยไปไลฟ์สดหน่อยได้เงินเท่าไหร่มาก็เอามาให้หลวงพ่อหลวงพ่อจะได้เอาไปใช้แบบนี้มัน มันเป็นรายได้พึงประเมินไหมสรรพากรต้องกลับไปดูนะอย่าให้มันมีช่องทางมันกลายว่าเอ๊ะพอเราบวชพระใส่ใส่ผ้าเหลืองปุ๊บพอเรามีรายได้ไม่ต้องเสียภาษีเลยมันมันจะเป็นการอาศัยช่องว่างหรือเปล่าอันนี้ฝากสำนักพุทธและกรมสรรพากรไปดูนะมันก็คือรายได้พึงประเมินอย่างหนึ่งนะ นะครับคือรายได้พึงประเมินอย่างหนึ่งมันเป็นการมีรายได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้เอาเข้าวัดหลวงพ่อจะใช้อะไรก็ได้ตามสบายกลายเป็นช่องว่างกฎหมายไหม นะครับนะอันนี้ฝากนะครับพี่น้องยังไงคิดเหมือนผมไหมเฮ้ยมันจะเป็นการเอาเปรียบคนอื่นไหม นะครับมูลนิธิต่างๆเนี่ยทุกวันเนี่ยแต่ตอนนี้เต็มไปหมดเลย นะเงินเข้าผมว่าเดือนเป็นร้อยร้อยล้านบางบางมูลนิธิมีคนติดตามเยอะก็เนี่ยเรา <coughs> สรรพากรไปดูไหมปปงไปดูไหมเงินเยอะแยะเลยเข้าอ่ะ นะครับนะบางมูลนิธิเนี่ยมีเงินบริจาค นะครับเดือนหนึ่งบางคนเห็นก็บอกว่าตำรวจเขาตรวจสอบนี่ ห้าสิบร้อยล้านเนี่ยแสดงว่าเขามีเงินเยอะมาก ปีหนึ่งเป็นพันสองพันล้านเนี่ยจะกลายเป็นการระดมทุนนอกระบบหรือเปล่ามันมี จริงๆการระดมทุนนอกระบบเนี่ยมันมีเขาเรียกกระทรวงการคลังเขาเรียกกองการเงินนอกระบบที่ดูแลพวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยเข้าไปดูนะบริจาคเยอะๆเนี่ยเดือนหนึ่งอาจจะบริจาคไปสักห้าสิบล้านร้อยล้านแสดงว่าเงินเขาเข้าเนี่ยมากกว่า สองสามร้อยล้านแล้วปีหนึ่งเขามีรายได้กี่พันล้านเป็นการระดมทุนนอกระบบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสรรพากรไปดูมูลนิธิ คนดังๆอินฟูทั้งหลายเนี่ยเงินเยอะมากนะ เราไปตรวจสอบซิว่า เขาเอาเงินไปทำอะไรไป ไปรับบริจาคไปตามวัตถุประสงค์ไม่ต้องไปดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวเงินมันเยอะเยอะเยอะมากขึ้นมาแล้วทำไงเนี่ยนะครับไปเรื่องฟอกเงินเรื่องอะไรต่างๆไปตรวจสอบนะ เพราะว่า ถ้าได้เงินมาแล้วเนี่ยไม่ได้เอาบริจาคทั้งหมด เอาไปทำประโยชน์ส่วนตัวหรืออะไรเนี่ยมันก็คือการหารายได้นะแล้วก็มูลนิธิ นะครับมันก็ไม่ต้องเสียภาษี นะครับมันจะเป็นลู่ทางในการทำมาหากินหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากฝากไว้ส่วนคนไหนที่ทำดีก็ว่ากันไป นะครับนะอ่านะฮะ อืมเข้าใจนะ อืมนะครับนี่นะครับตอนนี้คนก็ไม่อยากบริจาคเงินให้วัดแล้ว นะครับนะทำบุญก็เอาตามสมควรไม่ต้องไปจ่ายทีละล้านสองล้าน นะครับอืมบางคนบอกเอาสแกนจ่ายผ่านบัญชีเจ้าอาวาสบางคนแบบบริจาคเข้าสแกนเข้า คิว อาร์ code เมียเจ้าอาวาสได้ไหมอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการ ถึงแม้จะออกมาช้าแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำอะไรเลยก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ได้ทราบกัน นะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมก็นะก็ กระตุ้นเตือนกันก็จะบริจาคอะไรคิดให้ดี วัดต่อมาก็วัดไผ่ล้อมของหลวงพี่น้ำฝนเมื่อวานนี้ก็คนก็สงสัยเอ๊ะรถโบราณของหลวงพี่ไปไหนหมดเคยมาจอดให้ญาติโยมถ่ายรูปนะหายไปไหนหลวงพี่น้ำฝนก็บอกว่า อยู่อยู่อยู่แค่ขยับรถอืมนะครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับหลวงพ่อหลวงพี่น้ำฝนก็บอกไม่ฟ้องใครอะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปฟ้องแล้วครับเป็นพระเป็นเจ้าจะไปฟ้องใคร นะครับผมก็รู้จักหลวงพี่น้ำฝนก็เป็นคนน่ารัก อืมนะครับก็ว่ากันไปว่าพระเจ้าเดี๋ยวนี้ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพุทธพาณิชย์เยอะ <coughs> วันๆตื่นขึ้นมาก็บิณฑบาตสวดมนต์เผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ใช่วันๆก็จะรับบริจาคอย่างเดียว บางวัดก็ให้เช่าที่ทำตลาดนัดบ้างอะไรทำเป็นธุรกิจไปเลย นะครับแถวชลบุรีพัทยารู้สึกจะมีวัดอยู่ในในพัทยาหลังคาโบสถ์ยังรับจ้างโฆษณาเลย รั้ววัดก็ติดป้ายโฆษณานะครับ เออนะครับหลังคาโบสถ์ก็อย่าไปถึงขนาดโฆษณาเหล้าเบียร์เลยกันนะ นะครับก็ฝากฝากไว้ว่าอะไรมันไม่ใช่กิจของสงฆ์พระมันต้องลดละเลิกไอการสร้าง ศาลา พระพุทธรูปหรือว่าเจดีย์หรือว่าโบสถ์ราคาร้อยล้านพันล้านเนี่ยผมว่าเลิกได้นะเอาแบบพุทธทาสภิกขุ นะครับเน้นคำสอนนะนะครับแก่นธรรมดีกว่าไหม อืมนะนะครับดีไหมครับพี่น้องครับอืมนะครับนะครับนี่ข่าวอีกอันที่น่าสนใจตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับกรณีผู้ว่าขอนแก่นสละเงินเดือนช่วยเหลือโรงพยาบาลขอนแก่นเผชิญวิกฤตสภาพคล่องติดลบพันล้าน นะครับเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยลำบากไม่มีเงินไม่มีอะไรต่างๆ นะครับรัฐบาลไปดูแลหน่อยนะครับ นะครับพี่อ้วนภูมิธรรมไปดูนะครับพี่สมศักดิ์ไปดูนะครับสาธารณสุข นะครับเห็นบอกว่ารัฐบาลเงินเยอะแยะโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคทุกที่รวยนะสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้นะครับผู้ว่าขอนแก่นบอกโรงพยาบาลขอนแก่นวิกฤตหนักครับ นะครับติดลบเป็นหนี้เป็นพันๆล้านนะครับ ชวนผู้ใจบุญทั่วไปร่วมด้วยช่วยกันจัดคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำดังอะไรต่างๆนะครับนี่นะครับ <coughs> นะครับเนี่ยบริจาคให้วัดเนี่ยไปโรงพยาบาลจะดีกว่าไหมแล้วแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ย พี่อ้วนภูมิธรรมไปดูที่ไหนบอกพี่อ้วนบอกโอ้ยสามสิบบาทนโยบายชินวัตรเพื่อไทยรักษาทุกโรคมัน รักษาทุกที่ แต่มันไม่มีเงินนะครับงบประมาณไม่มีนะครับไปลองไปดูโรงพยาบาลขอนแก่นมันเป็นไงนะครับเนี่ยท่านผู้ว่าบอกเนี่ย สละเงินเดือนเลยนะ นะครับนะไม่มีเงินเลยแล้วโรงพยาบาลจะอยู่ยังไงครับ รัฐบาลไปดูซิ นะครับกลัวพี่อ้วนฟ้องอ๋อครับนะครับนะนะครับพี่อ้วนไปดูนะไปดูที่ว่ามันเงินพอใช้ไม่พอใช้ยังไง นะพี่ภูมิธรรมนะไปดูนะครับเนี่ยผู้ว่าแกให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับผมดูจากโหนกระแสนะครับ นะครับเนี่ยไปดูนะครับเนี่ยผมอยากช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยโรงพยาบาลขอนแก่นติดลบเป็นพันล้านตังเติงไม่มีไหนรัฐบาลพี่สมศักดิ์ นะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขไปดูซิมันยังไงครับ เออนะนี่ลำบากนะเนี่ยนี่คนลำบากจริงๆอ่ะไม่ใช่วัดพระบาทน้ำพุนะเนี่ยโรงพยาบาลขอนแก่นไปดูสิครับฝากนะครับผมดูข่าวก็เห็นข่าวนี้น่าสนใจนะครับอืมไปลองดูดูนะเนี่ยข่าวนี้น่าสนใจนะ เรื่องต่อไปก็เรื่องยาเสพติดครับเสพยาแล้วหลอนคิดถึงเมียที่เลิกไปนานเจ็ดปีตะเวนทุบกระจกชาวบ้านอ้างนึกว่าเมียแอบอยู่ในนั้นเอาไปกันใหญ่นะครับ ก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่าปัญหายาเสพติดเนี่ย นะครับเรื่องใหญ่นะครับคนเสพคนค้าแล้วก็คนวิกลจริตมีสามกลุ่มรัฐบาลนะครับพี่อ้วนภูมิธรรมไปดูนะครับพี่สมศักดิ์สาสุขไปดูนะครับ นะครับอย่ามัวแต่สร้างภาพทำคอนเทนต์กันอยู่นะ นะครับลองไปไปดูนะครับเอ่อนะครับลองไปดูนะครับว่ายังไงเนี่ยเนี่ยดูข่าวเนี่ยเนี่ยโหนกระแสนะครับบอกว่าเมียกูอยู่ไหนเสพยาแล้วหลอนคิดถึงเมียที่เลิกไปแล้วเจ็ดปีเนี่ยข่าวนี้ดีนะ ตะเวนไล่ไล่ทุบกระจกชาวบ้านเขาเนี่ย นะครับก็ต้องเอาไปรักษานะครับเอาไปติดคุกกระเปลืองหรือเปล่าครับดูนะครับทำไงครับ ฝากพี่อ้วนภูมิธรรมฝากพี่สมศักดิ์สาสุขพี่อ้วนก็รักษาการนายกไปดูนะครับ นะครับมีข่าวทุกวันครับเนี่ยครับเนี่ยครับนะหนักเลยนะเนี่ย โอ้โหเสพยานะฮะ อืมอันนี้ก็อะไรแม่สุดทนลูกชายก็เมายาอีกครับอาละวาดทำลายข้าวของแจ้งตำรวจจับส่งบำบัดเผยบำบัดมาสองรอบไม่ดีขึ้นอันนี้ก็อีกรายครับยาเสพติดครับ นะครับนี่จากโหนโหนกระแสเหมือนกันนะฮะ นะครับเนี่ยข่าวอย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับก็พี่น้องประชาชนต้องดูนะแจ้งตำรวจจับส่งบำบัดมาสองรอบไม่ดีขึ้นแถมเสพหนักกว่าเดิมนะครับพี่อ้วนทำไงดี นะครับนะนโยบายเพื่อไทยบอกปราบยาเสพติด นะสแกนหาผู้เสพสแกนหาผู้ค้าสแกนหาผู้วิกลจริตกำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดนายอำเภอไปดูสิครับ นะครับนโยบายนะชุมชนปลอดภัยชุมชนสีขาว นะครับแค่สร้างภาพทำคอนเทนต์หรือเปล่าหรือว่าเอาจริงเอาจัง นะครับมันมีข่าวทุกวันนะลองไปดูสิครับเห็นก็บอกว่าคนเสพ นะคนติดยานะครับแต่แต่ละปีเพิ่มปีละเป็นล้านนะจริงไหมลองไปดูซิ อืมนะครับอืมนะครับผู้ร้ายปากแข็งนะครับโดนจับฉันไม่ได้ขโมยเงินค่ะเห็นวงจรปิดบอก เอ ไอ สุดท้ายบอกหยิบกระดาษไม่ใช่เงิน คนสมัยนี้โจรผู้ร้ายนี่ปากแข็งนะ พอจับเสร็จปุ๊บไม่ยอมรับขโมยเงินในศาลเจ้า นะตอนแรกปฏิเสธฉันไม่ได้ขโมยจ้าพอเห็นวงจรปิดบอก เอ ไอ แน่ โจรสมัยนี้ สุดท้ายยอมรับครึ่งเดียวหยิบหยิบจริงแต่หยิบกระดาษไม่ใช่เงินนี่แหละครับมันสู้คดีตลอดพวกนี้ต้องเอาไป ลงโทษสถานหนัก นะครับมันไม่ยอมรับอะไรต่างๆนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะครับพี่น้องประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับทางแอปฟ้าเรามีคนตามอยู่ล้านสาม ต่อต่อเรามีคนตามอยู่ประมาณเก้าแสนกว่าบาทเก้าแสนกว่าคน YouTube ก็ประมาณใกล้ๆหกแสนก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์อันไหนดีก็ตัดโค้งตัดคลิปไปเผยแพร่ ให้ความรู้กับประชาชน เนี่ยนะครับโจรผู้ร้ายถูกจับแล้วเนี่ย วงจรปิดชัดมันยังบอกว่า เอ ไอ เลยนะ <laughs> วงจรปิดชัดเจนยังบอก เอ ไอ ครับ นะครับ